คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่แม่มดนะทำมาเพื่อขอบคุณรีวิวนะคะแปดร้อยกว่ารีวิวที่เขียนให้แม่มดนะ ขอบคุณจริงๆนะคะ เป็นแค่ เอ่อส่วนหนึ่งนะของเอ่อการมาปรึกษาแม่มดSARAHนะคะเอ่อ แม่อยากแขวนรีวิวให้ กับบางรีวิวที่แม่รู้สึกว่ามันตรงกับสไตล์ของแม่มดSARAHนะ คืออย่างถ้าเป็นรีวิวทางขวาเนี่ยนะคะ เอ่อเขาจะเขียนว่าวันนี้ได้ดูดวงกับแม่มดSARAHแม่ทักตรงทุกเรื่องเลยค่ะ แม่รู้เรื่องต้นกำเนิดกรรม ของเราแม่แนะนำทางที่ดีที่ควรไปต่อ และแม่ยังแนะนำวิธีแก้กรรมนะ ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณแม่มดSARAHมากๆค่ะ ทำไมแม่ชอบรีวิวนี้นะ คือรีวิวเนี้ย คุณต้องรู้ก่อนว่าพลังงานเนี่ยมันมีสาเหตุ มันมีเหตุปัจจัย ถ้าชีวิตเราเป็นอย่างเงี้ย มันต้องมีเหตุปัจจัยนะคะ ทุกอย่างมันไม่เกิดขึ้นมาลอยๆ โดยปราศจากสาเหตุตามหลักของศาสนาพุทธนะ อันนี้เป็นหลักเป็นแก่นของศาสนาพุทธเลยนะคะ ในหลายๆคนนะ เป็นหมื่นคนแหละที่เคยปรึกษาแม่ไปอ่ะ วิธีแก้ของแม่คือการให้แก้ไขด้วยการสร้างบุญบารมี ไม่ต้องไปอะไรที่ไหนเลย จัดการตัวเองนะคะ เข้ามาจัดการพลังข้างในของตัวเองนะ เพราะนั้นรีวิวเนี้ยเป็นรีวิวที่แม่ค่อนข้างจะชอบเพราะว่ามันตรง จริงๆการแก้ไขพลังงานเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนบอกได้ จะไป ใส่น้ำมันตะเกียงไปอะไรแต่ว่า ถ้าเป็นวิธีที่แม่มดให้ไปเนี่ยมันจะตรงประเด็นเลย คือแก้ที่บุญบารมี นะคะ ถ้าเราเคยผิดพลาดมาในอดีต เราก็ต้องทำให้ทุกอย่างมันเจือจางเบาบางถูกไหม เพราะฉะนั้นพลังงานน่ะจากดำให้เป็นเทา คนที่เทาให้เป็นเทาอ่อน คนที่เทาอ่อนให้เป็นขาว หรือจากดำให้เป็นขาว มันแค่แตกต่างกันด้วยระยะการเดินทาง คนที่เอ่อจะเปลี่ยนมากก็ต้องใช้ระยะการเดินทางที่นานและใช้ความเพียรพยายาม นะ ส่วน รีวิวนะคะ ทางซ้ายมือที่แม่แขวนไว้นะ ขอบคุณแม่มดมากค่ะ ปลดล็อกชีวิตได้เยอะมาก พลังงานจากรูปน่าทึ่งมากๆ ไม่ต้องบอกอะไรเลย แม่ให้คำตอบได้ตรงจริงๆ รักแม่มากค่ะ รักเช่นกันนะคะ เออจริงๆแล้วเนี่ยแม่อาจจะไม่ค่อยได้พูดถึงเรื่องของสไตล์การบอกพลังงานของแม่มดSARAHนะ คือจริงๆอ่ะหนึ่งจุดแข็งของแม่เลยนะ คุณต้องดูรีวิวแม่ เพราะว่าถ้าในการบอกพลังงานนะคะ แม่เชื่อเรื่อง การรีวิวนะ ไม่ว่าคุณจะซื้ออะไรนะ ไม่ว่าคุณจะเชื่อถืออะไร คุณดูที่รีวิวนะคะ อันที่สองคือ ถ้า การที่มาปรึกษาแม่คุณไม่ต้องบอกไม่ต้องเล่าอะไรเลยนะ แม่บอกคุณเอง แม่จะเล่าเรื่องคุณให้คุณฟังนะ เอารูปมาเอาความจริงไปนะคะ วิธีแก้ไขขมังเวทนักแล แม่มดลองทำมาอย่างน้อยก็สิบห้าปีลองเล่นๆมาแล้วสิบห้าปีได้ผล ถ้าคุณทำก็ต้องได้ผล ความจริงคือสัจธรรม สัจธรรมคือความจริงนะคะ เพราะนั้นการแก้ไขพลังงานมันเป็นเรื่องที่แก้ที่หลักของความเป็นจริงนั่นเองนะ คุณเปลี่ยนพลังงานในตัวเอง ทุกอย่างจะเปลี่ยนนะคะ เพราะนั้นทั้งสองรีวิวเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งในหลายร้อยรีวิวที่แม่ได้มานะคะ ขอบคุณจริงๆนะ แล้วก็ใครที่อยากถามอะไรแม่มดSARAHนะ คุณคอมเมนต์มาในคลิปนี้ คุณอยากคุยอะไรกับแม่ คุณคอมเมนต์มาแล้วก็ถามมาได้เลยนะคะ แม่จะแขวนให้นะ แล้วก็เออแม่อาจจะตอบแล้วแต่ว่าแม่จะตอบเป็นลักษณะไหนนะ จะเปิดไพ่ไหมหรือว่าจะเป็นลักษณะของสัจธรรมของชีวิต จริงๆอ่ะการที่แม่มดSARAHเนี่ยคุยกับคนมาเยอะแยะมากมาย หรือว่าเห็นรูปมาเกิน สามหมื่น ใบเนี่ย แม่พูดได้เลยว่าพลังงานเป็นรูปแบบมันไม่ได้เออหวือหวาเป็น pattern นะคะ พลังงานเป็น pattern นะ มันไม่ได้ประดิษฐ์มาเพื่อใครบางคนแต่มันเป็นรูปแบบนะคะ มีอยู่ไม่กี่รูปแบบหรอกพลังงานน่ะทำไมแม่ถึงได้รีวิวดี เพราะว่าพลังงานมันมีไม่กี่รูปแบบนะ ถ้าคุณเข้าใจนะ ถ้าคุณเป็นเพื่อนกับเขานะคะ แม่หมายถึงพลังงานนะนะ เขาก็จะบอกคุณนะคะ ในโลกแห่งแม่มดSARAHเนี่ยแม่อยู่กับพลังงานตลอดเวลา ทุกอย่างเป็นพลังงานทั้งหมดนะ อะไรที่มองไม่เห็นนะคะ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าทางนะ สัมภเวสีนะคะ พญานาคพญาครุฑคนทัน วิลาหกทุกอย่างเป็นพลังงานทั้งหมดนะคะ ทั้งมองเห็นและมองไม่เห็น การสื่อสารกับเดรัจฉานก็เป็นพลังงานชนิดหนึ่งนะ เพราะนั้นแม่ถึงได้ให้ทุกคนระวัง เวลาที่เราจะระวังเรื่องพลังงานคืออะไร ความคิดการกระทำคำพูดนะคะ เพราะนั้นเวลาที่เรามาปรึกษากันนะ แม่ขออย่างเดียวอะเวลาที่ให้วิธีการไป ขอให้ตั้งใจนะคะ เพียรพยายามสู้กับลิขิตฟ้า ไม่มีทางเหนือลิขิตตนได้นะ แล้วหวังว่าใครก็ตามที่เคยปรึกษาแม่มดSARAHไป อย่าได้ลืมวิธีที่แม่ให้ไป เพราะแม่ไม่ได้ค้นพบมันมาง่ายๆ แม่ก็ต้องใช้ความเพียรพยายามลองผิดลองถูก แม่ผ่านมาทุกกระบวนท่าแล้วนะคะ ทั้งเจ้าพิธีทั้งการไหว้อ้อนวอนขอนะ แต่สุดท้ายเนี่ย เมื่อเรามีพลังงานที่คู่ควรและเหมาะสม ไม่มีอะไรหยุดยั้งเราได้นะคะ เพราะนั้นใครที่อยากปรึกษาแม่มดSARAHนะ คุณเขียนคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะคะ แม่จะแขวนตอบให้ เพราะว่าหนึ่งเอ่อมันเป็นสิ่งที่แม่มีแล้วก็สามารถช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้สอง ถ้าในกรณีที่ตอบไปแล้ว แม่เชื่อเหลือเกินว่าจะปลดล็อกได้ keyword ของแม่มดไม่มีอะไรเลยนะคะหนึ่งรูปมาไม่ต้องเล่าสองก็คือปลดล็อกนะเพราะคุณได้ความจริงไปไง สาม คุณจะได้วิธีแก้ไขไปนะคะเอาล่ะขอบคุณที่เลือกมาดูคลิปนี้ขอบคุณที่คุณกับเรานะแม่มดSARAHได้มีโอกาสได้ดูคลิปนี้ร่วมกันนะคะแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งนะสำหรับทุกพลังงานที่เข้ามาปรึกษาแม่มดSARAHนะคะสำหรับทุกคนที่เข้ามาปรึกษาแม่มดSARAHนะหรือทุกคนที่ทักแม่มานะคะขอบคุณที่ไว้ใจเชื่อใจนะขอบคุณที่ให้ความไว้วางใจแม่มดSARAHนะคะตลอดหลายปีที่ผ่านมานะขอบคุณนะคะแพลตฟอร์มนี้ที่ทำให้เราได้เจอกันนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนนะ ระวังนะความคิดการกระทำคำพูดไว้ให้ดีเพราะทุกอย่าง เป็นพลังงานในตัวคุณ โอมนมัสสิวะ